ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับที่นี่จำหน่ายรถไถมือสองรถเกี่ยวและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับหรือว่าเครื่องอัดฟางมือสองโรตารี่ผานพรวนผานยกร่องผานขุดมันนะครับต่างๆนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับร้านเรามี 2 สาขานะครับสาขาที่1นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอนะครับสาขาที่2นะครับแทรกเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเส้นออกไปทางกุฉินารายณ์นะครับออกจากสมเด็จประมาณ3กิโลเมตรอยู่ขวามือนะครับติดถนน4เลนนะครับใครที่มองหารถไถมือ2ไม่ว่าจะเป็นตามสภาพหรือปรับสภาพก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้าได้นะครับวันนี้นะครับเราเริ่มต้นตั้งแต่รถรุ่น B นะครับเป็น B2140S นะครับเป็นรถเล็กที่สุดนะครับวันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับรถถือว่าเป็นรถไล่นะครับสภาพก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะครับยางพอใช้นะครับตัวนี้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็น ผาน4นะครับแต่ว่าใส่แค่3บัวนะครับตัวนี้ราคา 175,000 บาทนะครับรถใช้งานนะครับคันนี้อยู่ที่ 1,198 ชั่วโมงนะครับรถถือว่าสีเดิมสภาพสวยนะครับไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะคันนี้นะครับรถถือว่าไปแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ21 แรงม้านะครับราคาย่อมเยานะครับ เป็นรถ3สูบนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะครับรอบปั่น PTO ก็จะอยู่ที่980กับ540นะครับ สวยๆเลยนะครับคันที่1นะครับคันที่2คันนี้ ลงไปแป๊บเดียวนะครับติดจองแล้วนะครับ L3408 สภาพสวยนะครับขอบคุณลูกค้าจองออนไลน์เข้ามานะครับคันนี้ถามกันเยอะเลยนะครับก็ลูกค้าจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นจองเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะมาสภาพเดิมๆสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็น L3608 ตัว DT นะครับตัวนี้นัดเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับยางหลังก็ 90% นะครับตัวนี้ใบดันนะครับแล้วก็หางพวนครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับการันตีเครื่องเกียร์แน่นนะครับเครื่องเกียร์แน่นนะครับลูกหมากแน่นๆเลยนะครับคันนี้นะ L3608 ตัว DT นะครับ รถปี 54 นะครับถัดมานะครับตัวนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับก็รถปี 54 เหมือนกันนะครับคันนี้ราคา 300,000 บาทนะครับยางเดิมนะครับ สีสันเก็บใหม่ครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับเบาะหุ้มใหม่นะครับตัวนี้ราคา 300,000 บาทนะครับอ่ะ 300,000 ไม่ขายครับขายที่ 299,000 บาทนะครับมันต่างกันตรงไหนนะครับต่างกันแค่พันเดียวนะครับอ่ะใครที่สนใจนะครับตัวนี้ปรับสภาพสวยๆอยากได้รถใหม่เข้าบ้านนะครับก็สามารถมาทดลองขับมาลองดูกันได้นะครับตัวนี้แถมท่อลั่นทุ่งให้1ใบนะครับอีกหนึ่งคันครับลูกค้าตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L3608 SP นะครับตัวนี้ในช่อง TikTok นี่คนถามกันเยอะเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ ชุดแต่งเต็มเลยนะครับท่อทุ้มๆนะครับสีสันเก็บใหม่รอบคันนะครับยางใหม่4เส้นใบมีดใหม่นะครับแป๊บไฮดรอลิกนะครับสายไฮดรอลิกใหม่นะครับกระจังหน้าต่างๆนะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังคันนี้ราคา 360,000 นะครับลูกค้านะ 360,000 บาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับพร้อมเลยนะครับใครได้ไปตัวนี้ ต้องบอกว่าสภาพรถเหมือนรถใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ L3608 SP ถัดมานะครับ คันนี้จะเป็นยันม่านะครับ EF393T ครับ ตัวนี้เป็น 39 แรงม้า 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวนี้นะครับ สีเดิมนะครับ ยางหน้านัดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ รถคล่องตัวนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 61 นะครับ รถปี 61 คันนี้ให้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ หน้าหลังนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ ราคา 310,000 บาทนะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้จะเป็น อิเซกินะครับ NT 540ครับ 40 แรงม้าเทอร์โบครับ ตัวนี้ราคา 340,000 บาทครับ ชุดแต่งเต็มนะครับ ก็หน้ากากท่อซิ่งเสาค้ำหลังคาผานพรวนใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับ 3 สูบเทอร์โบนะครับ 40 แรงม้า รุ่นขยายฐานล้อได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้จะให้หน้ายางมากว้างกว่าเขานะครับ กว่าค่ายอื่นๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้เป็น อิเซกิ NT 540 ใช้งาน 1,600 ชั่วโมงนะครับ รถปี 62 นะครับ ถัดมารุ่นยอดนิยมนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L4018 ตัว DT ครับ ตัวนี้ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังก็ 80% นะครับ เก็บงานทำสีนะครับ เฉพาะสีคันล่างนะครับ สีล้อนะครับ สีตัวรถนะครับ เป็นสีเดิมนะครับ ฝากระโปรงสีเดิมนะครับ ตัวนี้ท่อซิ่งหน้ากากเสาค้ำหลังคานะครับ มาครบนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ ราคา 410,000 เราไม่ขายนะครับ เราตอนนี้อยู่ที่ราคา 400,000 บาทถ้วนนะครับ ตัวนี้เช็คสภาพพร้อมใช้ ส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ถัดมานะครับลูกค้านะ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L4508 ตัว DT นะครับ 45 แรงม้า 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ ตัวนี้ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้ราคา 250,000 บาทนะครับ 250,000 บาท เต็มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้สภาพยางก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ประมาณ 70% นะครับ รถถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัย power 4 สูบนะครับ เป็นรถรุ่น สำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ งบประหยัดอยากเอาแรงม้าเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ 45 แรงม้านะครับ รถก็ 10 กว่าปีแล้วครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 51 นะครับ ถัดมาจะเป็น L4708 SP ครับ รถรุ่นแนะนำใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายของ 47 แรงม้านะครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะ ตัวนี้ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ พอดีเมื่อวานลูกค้ามาลองก็ไปจบ 47 งบไม่ถึงนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 440,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ตัวนี้ก็เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ ลูกค้าเหมือนรถใหม่นะครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับ แป๊บสายไฮดรอลิกแผ่นหลังคานะครับ เบาะเปลี่ยนใหม่นะครับ แผ่นกระจกใหม่สีเก็บใหม่ทั้งคันนะครับ ของเหลวเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบนะครับ คันนี้ 440,000 นะครับ รถรุ่นนิยมใช้ 8 เกียร์หน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เกียร์ shuttle เกียร์เร็วนะครับ อีกหนึ่งคันน่าจับจองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L5018 ตัว DT นะครับ 50 แรงม้า 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวนี้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเป็นยางโอตานินะครับ อุปกรณ์ก็ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ ลูกค้านะ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ ตัวนี้รถใช้งานพันกว่าชั่วโมงนะครับ รถเก็บงานเรียบร้อยนะครับ สภาพพร้อมส่งพร้อมขายเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับผานพรวน 5 ใบครับ ผานพรวน 5 ใบ นะครับสวยๆเลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถมาจับจองกันได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 490,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดินถัดมาครับตัวนี้เป็นยันม่านะครับ EF514T นะครับ51แรงม้านะครับ4สูบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับตัวนี้น้อยเอาคันนี้ไปรีวิวหน่อยนะ ตัวนี้ สภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับ เช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับเก็บจุดรั่วซึมเรียบร้อยนะครับสีเดิมนะครับสีเดิมนะครับอยู่ที่ 400,000นะครับยางใหม่4เส้นถ้าทำสีก็บวกเพิ่มอีก10,000นะครับก็อยู่ที่ 410,000 บาทนะครับถัดมาครับตัวนี้เป็น Kubota L4508 DI Special นะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวใส่เบาะให้นะครับราคาตามสภาพ 265,000 บาท 265,000 บาท นิ่มๆนะครับ เห็นมา51แรงนะครับถัดมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ L3608 ตัว DT นะครับคานโค้งนะครับตัวนี้ 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาทเล่มทะเบียนครบนะครับ คันนี้ถัดมาอีกหนึ่งคันรถไล่สภาพสวยๆครับ เดิมๆทุกจุดนะครับท่อนคลัตช์เกียร์ต่างๆเดิมนะครับ 2,923 ชั่วโมง คันนี้ ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ 285,000 บาท นะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้34แรงม้านะครับคูโบต้านะครับ L3408 นะครับตัวนี้ เอาแบบติดเครื่องได้ก่อนเนาะเอาแบบติดเครื่องได้เพราะว่าซื้อมายังไม่ได้ติดเครื่องเลยนะครับคันนี้ก็ ขายแบบเครื่องติดนะครับแต่ยังไม่ได้เช็คจุดรั่วซึมก็อยู่ที่ 165,000 บาทมีใบดันมีหางนะครับมีเล่มทะเบียนครบนะครับส่วนตัวนี้ก็อยู่ที่ 189,000 บาทนะครับ L3408 8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้ 189,000 บาท นะครับยางพอใช้ครับยางสวย4เส้นเครื่องยนต์ก็พอใช้ครับส่วน KRT ก็ติดจองไปแล้วนะครับตัวนี้ไปที่อำเภอแม่ละมาดนะครับจังหวัดตาก อีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น คูโบต้านะครับ M7040SU ครับ70แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด4สูบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับ เดี๋ยวคันนี้ก็จะตกแต่งให้สวยๆนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ ราคา 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาท นะครับ ไปดูอีกหนึ่งคันนะครับ พาไปชม M6040 ครับ ที่นัดพาไปดูมานะครับ ตัวนี้ก็ จัดการล้างแล้วนะครับล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเกาะเป็นหาง5นะครับ ยางสวย4เส้นเลยนะครับตัวนี้นะยางสวย4เส้น นี่เครื่องแบบ กริบมากนะครับเครื่องแบบกริบมากนะครับเดี๋ยวเบาะเราหุ้มให้ใหม่นะครับ ตัวนี้รถปี 57 นะครับลูกค้านะ ตัวนี้รถปี 57 นะครับ ราคาอยู่ที่ 520,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนปี 57 ชุดโอนครบนะครับ รถสวยๆนะครับ ตัวนี้ M6040 SU Turbo นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นยันม่า39 แรงม้านะครับ ตัวนี้ไว้ลากน้ำนะครับ ก็ใครอยากได้หางด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าราคาด้านหน้าอย่างเดียวอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรตารี่นะครับ โรตารี่ของ Farmtech นะครับ2เมตร20 ตอนนี้ขายดีมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ Presenter S Plus ตัว Super Fast เลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 77,500 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อเหล็กผานยกล่องนะครับ ตัวตัดหญ้านะครับ มีครบนะครับที่นี่มาที่นี่ครบจบในที่เดียวนะครับ ใครที่กำลังมองหารถไถหรือว่าได้รถไถไปแล้วอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ช่วงนี้ฝนเริ่มตกนะครับ ก็หาโรตารี่หรือว่าหาอุปกรณ์นะครับ ยกล่องปลูกมันนะครับหรือใครที่ยังไม่ได้ขุดมันครับ กลัวตกชุบแล้วมันเน่านะครับ ก็ ขุดมันครับตัวนี้นะครับก็มีหลากหลายเลยนะครับ ลูกค้าก็สามารถมาเลือกซื้อมาชมกันได้นะครับเดี๋ยวนัดพาข้ามไปชมเครื่องอัดฟางอยู่ฝั่งทางนู้นแล้วก็ลงไปด้านล่างสักนิดนึงนะครับ วันนี้ก็พาชมสินค้าหน้าร้านที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ข้ามมาฝั่งตรงข้ามสักหน่อยนะครับ มีเครื่องอัดฟางอีกหนึ่งธุรกิจที่กำลังมาแรงนะครับ ในการทำเกษตรตอนนี้นะครับ ฟางก้อนละ ฟางแพงกว่าข้าวนะครับ ในยุคนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางสภาพเหมือนเครื่องใหม่ สภาพเหมือนเครื่องมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น HB 135นะครับ นี่ตัวคอเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ หนวดกุ้งยังไม่มีหักนะครับ นี่ครับใหม่ๆเลยนะครับ ใครที่ อยากได้ไว้ใช้งานนะครับ รีบจับจองกันเข้ามาเลยนะครับ เครื่องอยู่ที่ 310,000 บาทนะครับ เราส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ สภาพเครื่องบอกเลยว่าล้างแล้วเหมือนใหม่แน่นอนนะครับ เงาเงาสวยๆเลยนะครับสำหรับเครื่องอัดฟางตาช้าง HB 130 135 นะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถที่ นัดได้ปรับสภาพเก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าวันนี้เราก็จะส่งมอบ L4708 คันนี้ครับคันกลางไปที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ส่วนคันแรกนะครับก็น่าจะในเดือนนี้นะครับ ลูกค้าจากอำเภอนาว่านะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็ L3608 ST นะครับ ตัวนี้ก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับ L5018 นัดรับวันที่ 26 นะครับ FC อำเภอแก่งสนามนางนะครับ จังหวัดนครราชสีมา อันนี้ลูกค้าก็เข้ามาดูรถนะครับ แล้วก็วางเงินมัดจำเราไว้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตามกำหนดนะครับ เราก็เตรียมส่งมอบเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ โรตารี่เล็กกลางใหญ่มีครบนะครับ ถังหยอดปุ๋ยนะครับ ผานขุดมันนะครับโรตารี่หลากหลายค่ายครับ ลูกค้ามาที่นี่นะครับ มีตัวเลือกนะครับ ให้สำหรับลูกค้าได้เลือกอยู่หลายค่ายเลยนะครับ ก็สามารถมาเลือกมาดูกันได้นะครับ มาดูโรตารี่มือสองกันบ้างนะครับ นานๆทีก็ พาเดินมาชมนะครับ ตัวนี้เครื่องปลูกอ้อยนะครับ ราคา 45,000นะครับ ใส่รถรุ่น M นะ ตัวนี้นะครับ ของบูเจริญการช่าง นะครับอ่ะโรตารี่มือสองนะครับ ตัวนี้เมตร8นะครับ เมตร80ใส่สำหรับ L45 ไปจนถึง51แรงม้านะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ 40,000 บาท นะครับ ตัวนี้ CAM นะครับ โชคชัยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 35,000นะครับ ตัวนี้ตาช้างนะครับ ฝาบนไม่สวยเมตร8นะครับ ที่พูดมาคือเมตร8นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 30,000นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 30,000ตัวนี้เป็นโรตารี่นะครับ เป็นโรตารี่ของยันมานะครับ เป็นโรตารี่ของยันมาตัวนี้หลุดจองนะครับ เพราะว่าลูกค้าเปลี่ยนเอาของใหม่ นะครับ ลูกค้าจองไว้ไปพร้อมรถนะครับ แต่เปลี่ยนเอาของใหม่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 42,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ ของยันมานะ ตัวนี้นะครับเมตร8นะครับ ไปใส่พวกยันมา51ยันมา49แรงนะครับ ตัวนี้ก็เมตร8อีกหนึ่งตัวครับ สภาพสวยโครงสวยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 40,000 บาทนะครับ40,000 บาท อ่ะเมตร6ครับ ใส่สำหรับ L 3608นะครับ3408 4018 ตัวนี้เป็น 163D นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนซีลให้นะครับ ราคาอยู่ที่ 35,000นะครับ 35,000 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ163 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ RX 165E นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 38,000 บาทนะครับ 38,000 บาท ด้านหลังนะครับ เป็นเมตร8นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 34,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 30,000 บาทเมตร8นะครับ เมตร35ไปแล้วนะครับ แล้วก็ มีเมตร60นะครับ ตัวนี้เมตร60ราคาอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทนะครับ อ่ะมี2เมตร20เข้ามาตัวหนึ่งนะครับ ลูกค้านะ ตัวนี้ โรตารี่2เมตร20อันนี้ราคา 56,000 บาทนะครับ 56,000 บาท2เมตร20นะครับ RX 220H นะครับ แล้วก็ ตัวนี้โรตารี่เมตร6นะครับ ตัวนี้ก็ไปใส่กับพวก34นะครับ เป็น KR 162นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 30,000 บาทแล้วกันนะครับ ตัวนี้ 30,000 บาทนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นโรตารี่ผานพวนนะครับต่างๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถมาดูสินค้ากันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านล่างอีกนิดหน่อยนะครับ รถใครที่ ปรับสภาพถึงไหนแล้วนะครับ จะเก่ามาจากไหนนะครับ ซื้อออกจากนัดไปนะครับ ต้องใหม่นะครับสำหรับคุณแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนมาติดตามนะครับ บางคนก็เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ให้ดูนะครับ ตัวผลงานและคุณภาพของงานที่ออกไปนะครับ งานของเรานะครับ ออกไปเป๊ะทุกคันนะครับรถเราพร้อมใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าราคาสูงแล้วสภาพนะครับไม่ได้นะครับ ของเหลวต่างๆ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไปดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างหลากหลายคันเลยครับรถนะครับ ก็ส่วนมากก็จะติดจองถ้าเป็นส่วนมากนะครับ คันนี้ก็ L3408 DI นะครับ ใครจำได้ FC ติดตามนัดก็รถจะจอดอยู่ตรงข้างป่ากล้วยเนี่ยนานที่สุดแล้วครับ เพราะว่าไม่มีเวลาได้เก็บนะครับ แต่ตรงเนี้ยเรามียอดจองเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าใหม่แน่นอนนะครับ ทีแรกมากระจังหน้าต่างๆ บุบตัวนี้หม้อน้ำต่างๆนะครับพุ่มลมต่างๆ เปลี่ยนใหม่กรองอากาศเปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้นะครับก็ FC จาก ทาง จังหวัด อุดรนะครับอำเภอหนองหานเรามาจองกันไว้นะครับ ตัวนี้ M7040 นะครับ FC ทางสปป.ลาวครับ ก็เดี๋ยวมาเก็บสีคันล่างนิดหน่อยแล้วอาทิตย์นี้ก็ทำเรื่องระงับทะเบียนนะครับ ข้ามออกนอกราชอาณาจักรนะครับ ก็อาทิตย์หน้าน่าจะได้รับรถแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ KRT 140 ครับ ลูกค้า FC จาก อำเภอ สารภีครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาจองกับเราไว้นะครับ ด้านในก็จะเป็นอิซกินะครับ NT 540นะครับ 40 แรงเทอร์โบนะครับ อันนั้นลูกค้าจากอำเภอบุณฑริกครับ จองไว้เมื่อเดือนก่อนนะครับ ก็เอามารอทำสีนะครับ แล้วก็ 4708 ครับ เมื่อวานจองเข้ามานะครับ ตัวนี้ FC จาก ทางอำเภอศรีธาตุอุดรธานีครับ 4508 DI Special นะครับ ยังอยู่นะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ รถเรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายคันนะครับ ตัวนี้ 4708 ครับกำลัง เช็คนะครับกำลังเช็คให้นะครับ ตัวนี้ก็ยางสวยนะครับ เดี๋ยวยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เช็คคันหน้าใหม่เลยนะครับคันนี้นะ คันนี้เช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำสีทำอะไรให้ด้วยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 395,000 บาทนะครับ รวมเช็คเก็บงานทำสี นะครับ ตัวนี้ L4508 ครับทำฝาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็รวมเช็คให้เรียบร้อยก็จะอยู่ที่ 265,000 บาท นะครับ แล้วด้านในก็จะเป็น L3408 ตัวนี้ก็มีเล่มทะเบียนพร้อมเหมือนกัน อันนี้ก็รวมเช็คอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ต้นๆนะครับ แล้วนี่ก็ 3608 ครับ ก็ฟิตเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้ยางสวย 4 เส้นด้วย รวมเช็คแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 300,000นะครับ แล้วตัวนี้ก็ 3408 นะครับ ของ FC นครพนมนะครับ ตัวนี้ เครื่องติดนิ่มกิ๊บเลยครับ เหมือนรถใหม่เต็มเต็มสูบเลยนะครับ ทีแรกมาเครื่องหลวมนะครับ ลูกค้าเดิมไม่เป่ากองนะครับ ตัวนี้ฟิตให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนมาติดตามและรับชมนะครับ สนใจรถไถมือ 2 และอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 ครับ ขอบคุณครับ